เดี๋ยวลองชิมให้เพื่อนดูอีกคำหนึ่งครับ ค่อยๆนวดคลุกเคล้าครับ ได้อยู่เพื่อนฉ่ำๆนะครับ หาเก็บเอาข้างบ้านเนี่ยนะครับ มะม่วงครับ พอมีลูกอยู่ครับ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย 3-4 ลูกครับ เดี๋ยวเอาไปสักลูกนึงพอครับ วันนี้ กินคนเดียว <laughs> ไม่มีใครอยู่บ้านเลยครับ เดี๋ยวผมเอา2 ลูกเลยดีกว่า เอาไปสับครับ แล้วก็แช่เย็นแล้ว เอาไว้ทำเมนูทานกัน ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ2 ลูกแต่วันนี้ผม ปอกลูกเดียวก่อนครับลูกใหญ่พอสมควรแล้วเปรี้ยวพอได้ครับ น้ำลายแตกปากเลยเพื่อน <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูสักหน่อยมันจะเปรี้ยวหรือเปล่าเพื่อน เปรี้ยวอยู่แต่เปรี้ยวไม่มาก เปรี้ยวไม่เท่ากับ มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ แต่พอได้อยู่เพื่อน เดี๋ยวไปหมักหมูกันต่อครับเดี๋ยวนี้ไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะเพื่อน เนื้อหมูแม่ซื้อมา แล้วแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาย่างครับ เราจะหมักกับกะปิ แล้วผมจะเพิ่มพริก ไปนิดนึงพริกข้าวคั่วนิดนึงครับ เดี๋ยว หั่นแบ่งครึ่งครับเวลาไปย่างลงเตามันก็ได้ง่าย จะเป็นเมนูที่เข้ากันนะ <laughs> คิดว่าแล้ว ลองดูครับ ต่อไปก็ ใส่กะปินะครับ ใช้ประมาณครึ่งช้อนเกือบช้อนโต๊ะครับ กะปิมันจะมีความเค็มอยู่นะเพื่อน ความเค็มนัวๆ ใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ หอมมากกะปิ จริงๆมะม่วงคงจะอร่อยนะ <laughs> ละลายครับ นี่ก็เป็นพริกกับข้าวคั่วครับ เพิ่มความหอมเหมือนกัน คนไปนิดหนึ่งครับ ใส่น้ำไปอีก เอาไปย่างไฟนะหมักสัก30 นาทีนะเพื่อนๆเอาไปย่างไฟนะครับ น่าจะอร่อยครับ เพื่อนๆเคยกินกะปิย่างไหมครับ กะปิย่างแล้วเอามาตำน้ำพริกกะปินี่ก็หอมไปอีกแบบนะครับ ได้ประมาณนี้พอครับเอาหมูใส่เลย ค่อยๆนวดคลุกเคล้าครับ ชิ้นที่สอง กลิ่นหอมโชยมากครับ ค่อยๆนวดให้มันซึมไปครับ เดี๋ยวผมจะหมักทิ้งไว้สัก30 นาทีแล้วมันเถอะ เดี๋ยวเราไปก่อไฟกันต่อครับ เดี๋ยวเราชิ้นมาโชว์ให้ดู ก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่ารอให้ถ่านมัน ติด สุกทั่ว นะครับเราเดี๋ยวค่อยเอาเนื้อหมูมาย่าง ย่าง3ชั้นมันต้องไฟอ่อนๆหน่อยนะเพื่อน เพราะว่าตัวมันมันจะหยดลงไปมันจะทำให้ ไหม้ไวครับ อย่ารอให้ถ่าน สุกให้ดีก่อนครับ ตอนนี้ตัวถ่านก็ เนี่ยผมต้องการแบบนี้ครับคือ ใช้เศษถ่านนะครับไฟมันจะไม่ค่อยแรงมาก แต่ก็ยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆย่างไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆ กลิ่นหอมมากครับ นี่3ชั้น หมักกะปินะครับ2ชิ้น ใหญ่ๆครับ หอมมากกันด้วย ใช้ไฟอ่อนนะครับย่างไปเรื่อยแล้วค่อยมาพลิก อันนี้ขนาดผมใช้ไฟอ่อนนะครับ ไฟยังลุกเลยครับเพราะมันมีมันนะเพื่อนๆ ค่อยๆกลับไปเรื่อยนะครับแต่สีสันนี่ น่ากินมากครับแล้วกลิ่นเนี่ยหอมมากครับ ยังแอบตกใจมันจะหอมในขนาดนี้ ย่างใจเย็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันต่อว่า สีสันมันจะออกมาประมาณไหน ย่างไปไฟลุกไปครับ สีอาจจะเกรียมไว้หน่อยนะ <laughs> ได้อยู่เพื่อนๆ กลิ่นหอมกะปิมากครับ แค่จะรอให้ตัวมันสุกกว่านี้ครับ อันนี้ขนาดใช้ไฟอ่อนนะครับ ไฟมันลุกตลอดเลย แค่นี้พอแล้วครับ เอาฉ่ำๆอย่างนี้ครับ เดี๋ยวไปหั่นกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ สามชั้นหมักกะปิย่างครับ ขนาดใช้ไฟอ่อนนะครับ เดี๋ยวมาลองหั่นกันดูครับ ว่าข้างในมันจะเป็นแบบไหน อันนี้กะว่าจะย่างให้แบบ ไอตัวมันแบบ มันแห้งนะครับ แต่กลัวมันจะแห้งเกินไปแล้วกินแล้วมันจะไม่นุ่มนะครับ เกือบจะไหม้เพื่อนแบบนี้กำลังดีครับ มาลองดูตัวเนื้อนะครับ ได้อยู่เพื่อนฉ่ำๆนะครับ ไปลองชิมให้ดูครับ เผ็ด แซ่บนะเพื่อนๆ หอมกะปิครับนัวพอดีเลยเค็มกำลังดีครับแล้วมีความเผ็ดที่เราใส่พริกไปด้วย ดูเนื้อครับ สุกนะ มันไม่ใช่เตาอบเนาะมันเป็นเตาย่างมันก็เลยแบบ ข้างนอกเหมือนจะไหม้นะครับ นี่ได้เลยแบบนี้ครับกำลังนุ่มนะครับ รสชาติถ้ากิน เฉยๆนี่คือแบบ ไม่ต้องจิ้มเลยครับ นัวละ ก็เป็นเมนูครั้งแรกที่เคยเอามาหมักกะปิและย่างนะครับเพื่อนๆอร่อยครับ แซ่บครับ กลมกล่อมเลยครับ หอมข้าวคั่วหอมพริกแห้งหอมกะปิเพื่อน โอ้ร้อน นุ่มมากครับ เริ่มหิวข้าวแล้วครับ ประมาณนี้เพื่อน ข้าวเจ้า ข้าวสวยร้อนๆนะครับข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ข้างนอกกรอบนะครับข้างในนุ่ม อร่อยครับ ไปครับเดี๋ยวไปตำส้มตำอีกสักจานนึงครับ เดี๋ยวเราจะมาตำส้มตำอีกสักครกนึงครับตำมะม่วงนะครับ ก็มีพริกกระเทียมนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะใส่น้ำตาลไปเลยนะครับ แล้วก็โขลกเลยครับ พริกกับกระเทียมเริ่มแหลกแล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงนะครับ วันนี้เป็นมะม่วงแก้วนะเพื่อน แต่มันไม่เปรี้ยวมากนะครับ แต่ก็ถือว่าเปรี้ยวในระดับนึง มันไม่เหมือนน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ต่อไปก็ ใส่มะม่วงที่เรา สับไปเลยครับนี่ผมสับแล้วก็เอาไปแช่เย็นนะครับ แล้วค่อยมาตำ มันจะกรอบๆนะเพื่อน ต่อไปผมจะใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะครับ น้ำปลาร้ามีความเค็มเยอะนะครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วเพื่อน เดี๋ยวจะมาลองชิมรสกันดูครับ แซ่บแล้วเผ็ดแล้ว เดี๋ยวผมจะบีบมะนาวไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความเปรี้ยว หอมมากเลยเพื่อน เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟใส่จานครับ สีสันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เพื่อน น่าจะเข้ากับหมูที่เราย่างนะครับ เดี๋ยวลองชิมให้เพื่อนดูอีกคำนึงครับ แต่แซ่บมาก เผ็ด กลมกล่อมครับ ไปครับเดี๋ยวไปกินกับหมูย่างกัน ก็มาดูชัดๆกันอีกรอบนึงนะครับ หมู ย่างกะปินะครับเพื่อนๆ เค็มพอดีนะครับ หมูใช้ไปแค่ชิ้นเดียวครับชิ้นใหญ่ประมาณ4 ขีดนะครับแล้วก็หมักกะปิ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับกะปิมันจะมีความเค็มเยอะนะเพื่อน แล้วผม ใส่พริกไปอีกพริกป่นไปอีกหน่อยนึง พริกป่นแล้วข้าวคั่วไปหน่อยนึง ย่างออกมาได้บอกเลยครับ รสชาติกลมกล่อมมากกะปิมันมีความเค็มความหวานนิดๆนะครับ แล้วเวลาไปย่างโดนไฟเพื่อนมันหอมนะครับ แล้วก็อีกเมนูนึง ตำมะม่วงครับ น่าจะเป็นเมนูตำที่ง่ายที่สุดครับเพราะว่าเราแทบไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยมะม่วงมีความเปรี้ยวอยู่แล้วตัดแค่น้ำตาลแล้วใส่น้ำปลาร้านะ ตัวพริกที่ผมใช้เป็นพริกแกวแห้งนะครับ มันจะมีความเผ็ด แล้วก็หอมนะครับ อร่อย นัวครับ หมูสามชั้นนะครับย่างต้องใช้ไฟอ่อนจริงๆนะเพื่อนขนาดผมใช้ไฟอ่อนมันทางนอกเกือบไหม้ครับแต่ทางในเนี่ยสุกกำลังดีเนาะ อร่อยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่า หมักไว้กี่นาทีผมหมักไว้ประมาณ40 นาทีนะครับ แล้วใช้ไฟอ่อนย่างนี่คือบอกเลยว่า กลมกล่อมครับแล้วกลิ่นกะปิ ที่เราหมักหมูไว้แล้วมันโดนไฟนะเพื่อน มันหอมมากครับ นั่งย่างไปเนี่ย นั่งลุ้นไปเมื่อไหร่จะสุกวะ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยนะครับ ความเผ็ดจากพริกนิดๆแต่ ไม่เผ็ดมาก ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลอง ไปหมักกับเนื้อสัตว์อื่นดูนะครับ แล้วเอาไปย่าง อร่อยครับหอม ติดใจคืออันนี้ครับ สามชั้นหมักกะปิย่าง อร่อยอย่างเพื่อน ตามด้วยตำมะม่วงเปรี้ยวเราจะคำนึงครับ ลงตัวมากเมนูนี้ มะม่วงไปแช่เย็นก่อนนะครับ ก่อนมาตำจะกรอบ เดี๋ยวมาลองชิ้นนี้ให้เพื่อนๆดู เน้นๆไปเลยครับ มีมันแทรกนิดๆนะครับ นุ่มครับ ก็สำหรับเมนูสามชั้นที่เราไปย่างนะ เพื่อนๆลองใช้ไฟอ่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันที่มันติดอยู่มันจะหยดลงไปในเตาถ่านเราไฟมันจะลุกง่าย ก็มาฝากเตือนเพื่อนๆกันนะครับ แต่ พอเสร็จแล้วนี่อร่อยมากครับ อันนี้ก็แซ่บครับ ไปครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ